สวัสดีค่ะพี่โปเกวันนี้จะมาอ่านไบเบิลนะคะ เมื่อเมื่อเวลาผ่านไปหลายปีโมเสสแก่ตายไป ก่อนที่คนอิสราเอลจะเข้าสู่ดินแดนที่พระเจ้าสัญญาไว้ ยูโยชูวาพระเจ้าตั้งผู้นำคนใหม่ให้คนอิสราเอลชื่อว่าโยชูวา โยชูวานำประชาชนข้ามแม่น้ำจอร์แดน เพื่อที่จะไปยังดินแดนที่พระเจ้าสัญญาไว้ พวกเขาแบกบิดบวิเศษจากตนของพระเจ้าไปด้วย พวกเขาเดินไปถึงเมืองใหญ่ใหญ่เฮิมเหอเหอชื่อเรเยเยเรโค แล้วพวกเขายึดเมืองนี่ได้อย่างไร พวกเขาบอกโยชูวาว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างดังนั้นคนอิสราเอลจึงเดินรอบเมืองโยเยเรโคอยู่หกวัน และและวันละหนึ่งรอบ พอถึงวันที่เจ็ด พวกเขาต้องเดินรอบเมืองเจ็ดรอบ พอเดินครบเจ็ดรอบ พวกเขาเป่าพวกเขาเป่าแตรเขาสัตว์ และตะโกนเสียงดังๆ กำแพงเมืองก็ถล่มลงมา เกิดกิดีโอ ต่อมาพระเจ้าส่งกิดีโอมาเป็นผู้นำคนอิสราเอล พระเจ้าบอกกิดีโอว่าใช้กองทัพเล็กๆพอ กิดีโอส่งคนเพลิงคบเพลิงและหม้อให้กับคนเหล่านักนักรบของเรา ท่ามกลางคืนเงียบสนิท พวกเขา พวก พวกของกิดีกิเดโอน ก็ทุบหม้อและจุด กับ จุดคบเพลิง กองทัพศัตรูก็กลัวและวิ่งหนีป่าลับ คนของพระเจ้าก็ชนะ แซมสัน แซมสัน หลังจากนั้นเจ้าชายพระเจ้าส่งชายคนหนึ่งชื่อ ราแซมสัน มานำคนอิสราเอลเขาแข็งแกร่งมาก พระเจ้าบอกให้สามารถฆ่าสิงโตด้วยมือเปล่า ขอบคุณค่ะพี่ลูกเกม